สวัสดีครับเพื่อนๆผมเต้ยนะครับช่อง Drive by เต้ยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะฮะมาชมหนึ่งในรถสวยๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามชมกันนะครับว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของรถแล้วนะฮะเดี๋ยวให้เจ้าของรถแนะนำตัวเองดีกว่าว่าชื่ออะไรครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อต่องครับผม
ครับน้องต่องนะครับแล้วก็แนะนำรถหน่อยตอนนี้ใช้รถรุ่นอะไรอยู่ครับ
ครับผม อ่า ตอนนี้ใช้รถ BMW G ยี่สิบ ครับ
อือหือ G
รหัส สามสามศูนย์ อี
อ่าเป็นตัวสามสามศูนย์
ครับผม
อี Plug-in Hybrid เนาะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็อ่ะเพื่อนๆดูสีนะครับอาจจะไม่ได้เป็นสีที่เห็นบ่อยๆนะฮะอันนี้สีอะไรเอ่ยต๋อง
อ่า เป็นสี wrap มานะครับ เป็นสี Porsche chalk grey ครับผม
อ่าอันนี้เป็นสีที่
เป็นสีของ
wrap มานะครับ
ใช่ครับ
อ่าได้แรงบันดาลใจจาก Porsche เนาะ
ใช่ครับสีคาเยนใช่
นะฮะ ก็สีมันออกจะแบบจะเทาก็ไม่เทาขาวก็ไม่ขาวนะฮะของจริงสวยมากนะครับ
อือฮึ ครับผม
wrap ที่ไหนมาครับต๋อง
wrap ที่ร้านเซียนแรปครับ
เซียน wrap นะฮะ
แถวลำลูกกาครับผม
อ่าก็เป็นแนวทางกับเพื่อนๆนะฮะใช้เวลาติดตั้งนานไหมเอ่ย
ประมาณ สามถึงสี่ วันครับประมาณนี้
สามถึงสี่วันราคาโดยประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ สี่หมื่น ต้นๆครับ
อ่าประมาณสี่หมื่นต้นๆนะฮะเพื่อนๆก็เป็นแนวทางได้นะครับอ่าหลังจากที่ออกรถคันนี้มานะตอนนี้ยังเป็นป้ายแดงอยู่เนาะ
ครับผม ครับผม
ต้องทำอะไรมาบ้างเริ่มจากด้านด้านนอกภายอ่าด้านหน้าก่อนแล้วกันนะ
ด้านหน้านะครับ ก็จะเริ่มที่กระจังหน้า
นะครับ อ่ากระจังหน้านะครับเพื่อนๆอันนี้
เป็นกระจังหน้าของ สามสี่ศูนย์ ไอ ครับ
อ๋อสามสี่ศูนย์ไออันนี้เบิกศูนย์เลยป่ะครับ
เบิกศูนย์ครับผม
อ่าฮะเบิกศูนย์เลยเนอะราคาประมาณเท่าไหร่ครับต๋อง
อือฮึ ประมาณ เจ็ดพัน
โดยประมาณ เจ็ดพันนะฮะ
ใช่ครับประมาณ
อันนี้คือเราออกที่อมรเพชรที
ใช่ครับผม
สาขาไหนครับ
สาขาฟิวเจอร์ครับ รังสิต
อ๋อฟิวเจอร์รังสิตนะครับ
ครับ
ก็สวยๆเลยนะฮะของเดิมมันมันหน้าตาประมาณไหนต๋อง
ของเดิมจะเป็นสีดำ
ตัดกับโครเมียมใช่ไหม
กรอบโครเมียมครับใช่
อืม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 เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะฮะอันนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็อ่ะมาดูที่ด้านล่างด้านล่างนะครับอันนี้เป็นลิ้นหน้าอ่า
อ่าฮะ ครับผม
ไหนแนะนำหน่อยครับลิ้นหน้าตัวนี้
อ่า เป็นลิ้นตัว M แต่เป็นงานเทียบนะครับ
อ่าฮะ
อ่าฮะ ใช่ครับ เป็นตัวของ M Performance
M Performance งานเทียบได้รอบคันเลยเนาะ
รอบคันเลยใช่ครับใช่ครับผม รอบคันเลย
ลิ้นหน้าบอดข้างแล้วก็ diffuser หลัง
อือฮึ ใช่ครับ แล้วก็สปอยเลอร์
อ๋อแล้วก็ตัวตุดเป็ดด้วยนะครับตัวทั้งชุดมันราคาประมาณเท่าไหร่ครับสอง
อ่าฮะ ครับ ทั้งชุดประมาณ เจ็ดหมื่น
โดยประมาณเจ็ดหมื่นนะฮะ
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
อืมติดตั้งที่ร้านไหนมาครับ
อือฮึ ร้าน Repower ครับ
Repower มานะครับก็เป็นแนวทางกับเพื่อนๆนะฮะ
ครับผม ครับ
อ่าแล้วก็ไฟเนี่ยก็คือตัวโคมไฟนี้ก็คือมากับตัวรถเลยเนาะเป็นแอลอี
ใช่ครับถูกต้องครับ
ดี นะครับ
ครับ
อืมครับ อ่ะสองมาที่ล้อดีกว่า โดดเด่นมากนะครับ
อ่าฮะ
เราใช้สเปคล้อของยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
อ่าล้อเป็นแบรนด์อเมริกาครับ
ครับ
อ่าเป็น เอช อาร์ อี
เอช อาร์ อี นะฮะ
ครับเป็นล้อ Perform
Performing นะครับ
ครับรหัส R F F สิบเอ็ดครับ
อือหือ
อือฮึ
อันนี้เป็นขนาดเท่าไหร่ครับ
อ่าเป็นขอบยี่สิบนิ้ว
ขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ
อ่าฮะข้างหน้าจะกว้างเก้า
กว้าง เก้า นิ้ว
ครับผมออฟเซ็ตยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า นะฮะก็
ครับผม
แนวทางกับเพื่อนๆนะฮะล้อ เอช อาร์ อี นะครับ
ครับผม
สีออกเอ่อแนวเงินด้านๆเนาะ
ใช่ครับเป็นออกสีเงินด้านๆหลัก
อ๋อฮะ สวยงามมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ประกบกับยาง
ยางโตโย
โตโยนะฮะ
ครับผม
รุ่น Proxes Sport ขนาดเท่าไหร่ครับ
อ่าสองเจ็ดห้าสามสิบห้ายี่สิบครับ
อ๋อฮะด้านด้านหน้านี้น่าน่าจะเป็นเดี๋ยวนะสองสี่ห้าอ่าสองสี่ห้าสามห้า
อ่าสองสี่ห้าขอโทษทีครับสองสี่ห้าสามห้า
ยี่สิบ
อ่าฮะครับผม
นะครับ แล้วก็อ่าด้านในสุดเลยโดดเด่นนะครับปั๊มเบรก
ด้านในเป็นเบรก ครับ
M Performance
ของ M Performance ใช่ครับ
เนาะอันนี้เบิกศูนย์มาครับ
อืม เบิกศูนย์ครับ
เบิกศูนย์เลยกับจานน่าจะประมาณขนาดสามร้อยเจ็ดสิบมิลนะฮะ
ใช่ อ่าฮะ
เบรกหน้าเป็นขนาดเท่าไหร่ครับ
ครับ
กี่ pot ครับ
อ่าหก pot ครับ
หก pot นะฮะเบิกศูนย์มาเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ ประมาณชุดหน้าหลังประมาณแสนต้นๆครับ
อ๋อ ประมาณแสนต้นๆนะครับ
อือฮึ
ก็คือได้ feeling ที่มันดีขึ้นอ่ะเนาะเพราะว่าเบรกเบรกที่ติดรถมามันปั๊มขนาดเล็กกว่าเนาะ
ใช่ครับดีกว่าเดิม ครับผม
นะครับ แล้วก็ด้วยนะครับ ดูทรงสวยๆนะครับ ของคันนี้นะครับ ถือว่าเตี้ยเลยนะฮะ
อือฮึ
ก่อนหน้านี้เคยถ่ายรถของน้องเซมนะฮะ
อือฮึ
ก็รู้จักกันเนาะ
ใช่ครับของพี่เซมใช่ครับ
อันนั้นก็เตี้ยเหมือนกันอันนั้นก็เป็นล้อนอกกระแสเบรตัน
อ่าใช่ครับ
นะฮะส่วนของเรานี่ก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ล้อเอช
ใช่ น้อยครับน้อยน้อยครับ
อาร์อี นะฮะ จัดทรงด้วยอะไรเอ่ย
ครับผม อ่าเป็นโช้คดีไซน์
กับ อ่า หนึ่งนิ้วสอด
อี โอ เอส พี ครับผม
แน่นๆนะฮะ Bilstein นะฮะ อันนี้
ครับผม
ตรงรุ่นเลยเนาะ
ตรงรุ่นครับ
ไม่ต้องปรับแต่งอะไร
ไม่ต้องครับเสียบปลั๊กใช้ได้เลย
ใช้ระบบ Adaptive ได้
ใช่ครับผม
นะครับ ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ราคาประมาณแสนแสนอ่าแสนต้นๆเหมือนกัน
อ่า แสนต้นๆนะครับ
ใช่ครับ
อ่า เมื่อกี้เบรกอะเบิกศูนย์มานะครับ
อือฮึ
ล้อยาง เอ่อ สตัด
อือฮึ
นะครับ โช้ค Bilstein อ่า จัดที่ไหนมาครับ
จบที่รีรีพาวเวอร์หมดเลย
รีพาวเวอร์เนาะ ทั้งชุด
ใช่ครับ
แต่งรอบคันด้วย
ทั้งชุดใช่ครับผม
ราคาล้อยางประมาณเท่าไหร่ครับ
ล้อล้อประมาณแสนสามหมื่นเก้าพัน
อืม
ยางประมาณสามหมื่นปลายๆครับประมาณนี้
อือหือ ครับผมกับโช้คก็ประมาณแสนกว่าบาทเนาะ
ครับผม ใช่ครับผม
แค่ช่วงหน้า ก็หลายแสนแล้วนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆประมาณนี้ให้ดูกันอีกรอบนะฮะ เตี้ยมาก เตี้ยมาก ไม่ถึงหนึ่งคืบด้านหน้านะครับ อ่า มาต่อที่ด้านบนดีกว่าต๋อง อันเนี้ยเป็นการที่เปลี่ยนทั้งชิ้นเลยป่ะหรือครอบครับ
อือฮึใช่ครับเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งชิ้นเลยใช่ครับ
งานคาร์บอน อ๋อเปลี่ยนทั้งชิ้นเลยอันนี้ก็
เปลี่ยนทั้งชิ้นเลย
repower เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับของ Repower หมดเลย
กี่บาทครับถ้างานเปลี่ยนทั้งชิ้นนี่
อ่าผมอันนี้คือผมได้ราคามาทั้งชุดเลย
อ่าฮะ
คือรอบคันเลยที่ที่เป็นคาร์บอนรอบคันคือ
อ๋อชุดกับชุดแต่งด้วยก็ประมาณเจ็ดหมื่นบาทนะครับประมาณนี้นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
เปลี่ยนเลยนะ อืมทรงมันเป็นทรงแบบ
อ่าตรง เอ็ม สี่ นะถ้าจำไม่ใช่ครับ
M ใช่ไหม อ่ามันดูแบบสวยงามมากแล้วก็บอร์ดข้าง
ครับ อือฮึ
นะครับมาทั้งชุดเลยเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
อืมนะครับ เคยสงสัยว่าทำไมบอร์ดข้างมันไม่ทำเต็ม
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็สวยไปอีกแบบนะฮะ
ใช่ครับ
อ่า fitment ให้ดู fitment แน่นเปรี้ยแน่นเปรี้ย อ่าหน้ากว้างเก้านิ้วอ่านี่ตัวเป็น plug-in hybrid ตัว M Performance นี่มันมากับตัวรถเลยป่ะครับ
อ่าตัวนี้ผมเปลี่ยนตอนอ่าของติดตัวรถจะเป็นสีเงิน
อ๋ออันนี้เปลี่ยนไปเลยเป็นสีดำดำเงานะฮะ
ใช่ครับนี่ผมเปลี่ยนมาใช่ครับใช่ดำเงาใช่ครับ
อ่าดูสเปคด้านหลังดีกว่า อันนี้แน่นจริง แล้วก็ยางโหดมากนะครับ
อือฮึ
ล้อหลังกว้างเท่าไหร่ครับสอง
ล้อหลังกว้าง สิบจุดห้า ครับ
สิบจุดห้านะ
ออฟเซ็ตสามสิบห้า
อ่าออฟสามห้านี่แน่นๆเลยนะฮะ
ครับผม
อันนี้ไม่ต้องลอง spacer แล้วเนาะ
ไม่เลยครับ
อืมนะครับ
เป็นเรือนเลย
ด้านหลังแน่นเลยฮะหนึ่งนิ้วยัดแทบไม่เข้านะฮะ แล้วก็ยาง
ยางเป็นสองเจ็ดห้าสามศูนย์
อ่า สองเจ็ดห้าสามสิบนะฮะแก้มบางมากๆนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
อ่าประมาณนี้นะฮะ สวยงามมาก แล้วก็ปั๊มด้านในอันนี้ก็เบิกศูนย์มาก
ใช่ครับของศูนย์หน้าหลัง
อันนี้เป็นขนาด สอง pot ป่ะ
อ่าใช่ครับผม
สอง pot
ครับ
จานก็โดยประมาณก็ใกล้เคียงกับสามเจ็ดศูนย์นะครับเหมือนจะเล็กกว่านิดนึง
ใช่ครับจะเล็กกว่าหน่อยใช่ครับ
อืมนะครับอ่ะให้ดูอีกรอบนึง นะครับยังไม่หมดนะฮะของแต่งของน้องเขา ดูเรียบๆ clean ๆอย่างนี้หลายแสนแล้วนะครับ อ่ามาที่ด้านหลังอันนี้เป็นชุด
ครับผม
ชุดรอบคันของ
อ่า
Repower เหมือนกัน
ใช่ครับรวมเลยรอบคันทั้งหมดเลย
เนาะ อ่านี่นะครับตูดเป็ด เป็นคาร์บอนนะครับ
ครับ
อืมเราหลักๆเราเน้นคาร์บอนเนาะ
ใช่ครับตัดคาร์บอน
อืมแล้วก็ตัว diff diffuser หลัง
ดิฟเตอร์เป็นท่อคู่ปลายท่อคู่ครับ
อันนี้ diffuser หลังเนี่ยคือต้องถอดชิ้นเก่าออกปะ
ใช่ครับเอาของเก่าออก
ชิ้นเก่าออกนะครับแล้วก็ ตัวท่อท่อนี้คือ
ก็เปลี่ยนเฉพาะปลายครับผม
ปลายท่ออย่างเดียวนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูท่อปลายท่อนะครับ
ใช่ครับเปลี่ยนเฉพาะปลายอย่างเดียว
อ่าท่อคู่ออกจริงนะครับสองด้านเลย แล้วก็ ปลาย Akrapovic
ใช่ครับผม
นะครับ เป็นคาร์บอนด้านนะฮะ
ใช่ครับ
Akrapovic นะครับ อ่าอันนี้เปลี่ยนจากที่ไหนครับ
อ่า Repower หมดเลย
Repower เหมือนกันเฉพาะปลายท่ออย่างเดียวราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับทั้งคันเลย อ่าปลายท่อรู้สึกถ้าตังหารน่าจะประมาณหมื่นกลางๆนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ
อืมอืมอืม
ครับผม
เปลี่ยนแล้ว feeling เป็นยังไงบ้างท่อ
เหมือนเดิมครับเสียงเหมือนเดิมเสียงไม่เปลี่ยน
เหมือน ไม่มันสามารถปรับเสียงได้ปะ
เสียงไม่เปลี่ยน ไม่ได้ครับ
อืม
มันเป็นเฉพาะแค่ปลายอย่างเดียวคือตัดปลายเดิมออกแล้วก็ใส่ปลายใหม่เข้าไปต่อปลายใหม่เข้าไปครับ
อืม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 อ่าดูเฉพาะด้านท้ายนะครับ นะครับ หน้าก็หลายแสนนะครับ ท้ายก็หลายแสนนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านบน อันนี้คือตรงหลังคาเราไป wrap ด้วยป่ะครับ
ใช่ครับ เป็นหลังคาดำ
อือหือ
เงาปกติครับ แรปหลังคาแก้วปกติ
อันนี้ก็คือที่เฟียน wrap เลยเนาะ
ครับผม
อ่าฮะ แล้วก็ตัวฟิล์ม
อือฮึ
ฟิล์ม อันนี้ใช้ใช้ขนาดเอ่อเขาเรียกสเปคเท่าไหร่เอ่ย
อ่า ฟิล์มหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
หกสิบรอบคัน
ใช่ รอบคัน
อือหือ
อือฮึ
อันนี้ใช้ของอะไรครับฟิล์มตัวนี้
อ่า อันนี้ของศูนย์ ศูนย์แถมมา
อ่า ศูนย์เบิกมาเลยใช่ป่ะครับ
ครับใช่ครับ
อือหือ สวย เป็นหนึ่งในรถที่สวยเลย
ขอบคุณครับ
นะครับ ที่เจอรถเราก็จากเพจตัว บี เอ็ม จี ยี่สิบนั่นแหละ เห็นแล้วแบบ
ใช่ครับ
ต้องทักนะครับ ต้องถ่ายนะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ราคาก็ไปรวมกันเองว่ากี่แสน
อือฮึ
นะครับ อ่า วันนี้ถ่ายแต่ภายนอกอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็จริงๆภายในก็คล้ายๆกัน
ใช่ครับ เหมือน ๆกัน
เคยถ่ายสามสองศูนย์ ดี ไปแล้วนะครับไปย้อนดูได้นะฮะ
ครับผม
คล้ายๆกัน
อือฮึ ครับ
ก็ ถามถึง อนาคตดีกว่า นอกจากที่เราแต่งตรงเนี้ย เรา เรา เรามีทำจูนเครื่องมีอะไรไหมตอนนี้
อ่าไม่ครับ กะทำเดิม
ยัง
ๆขับเดิมๆใช่ครับก็
เดิมๆอยู่ใช่ไหมครับ แล้วมีโปรเจกต์อะไรพิเศษป่ะครับสอง
อ่า มองเป็นท่อของ M Performance เอาไว้
อ๋อ
ครับ แล้วก็พวงมาลัย M
อือหือ
ครับผม แค่นั้นแหละครับ
อืมอืมตัวคันทาร่าป่ะ
ใช่ครับ คือตอนนี้สั่งมาแล้วของพวงมาลัย
อืม
M แต่รออยู่ ใช่ครับ
อ๋อสั่งเบิกศูนย์เหรอครับ
ใช่ครับ ของศูนย์
ราคาพวงมาลัยเอ็มประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่า ประมาณ หกหมื่น
โอ
ค้รับ
อืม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 
ประมาณนี้ ครับผม
อืม
อือฮึ
ครับผมก็ประมาณนี้อ่ะฝากถึงความประทับใจหน่อยดีกว่า เพราะเราก็เพิ่งออกรถรุ่นนี้มาแล้วก็แต่งจัดเต็มมาก ฝากเพื่อนๆหน่อยว่าอ่าชอบอะไรตรงไหนของตัว
ประทับใจเหรอ
จี ยี่สิบสามสามศูนย์
อ่า
อี คันนี้ครับ
จริง ๆ ผมขับแถวนี้ก็ใช้แต่ไฟฟ้า ส่วนใหญ่ก็ประหยัดเลยครับ หนึ่งประหยัดอย่างเดียวน้ำมันไม่ได้เติมเลยแทบไม่ได้เติม
อือฮึ อือฮึ
เติมน้อยมาก
ครับผม
แล้วก็รูปลักษณ์เนี่ยครับภายนอกสวย
อืม
สวยจริง
อืม
ๆ ครับ อืม
อืม อืม อืม
อือฮึ แล้วก็ อ่า เรื่องขับ Performance ก็แทบ จะ แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <chuckles> นะครับใช่
อ่า performance ด้วยความที่มันเป็นรถไฮบริดอะแรงบิดประมาณเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ แรงบิด
สเปคของมันพอจำได้ไหม
อาจำไม่ได้เลยครับ แต่แต่แรงมากใช่ครับใช่ครับ
สี่สี่ร้อยประมาณสี่ร้อยนิวตันมั้ง แรงม้าก็น่าจะไม่ต้องมี
บวกกับไฟฟ้าอีก
ต้องมีสองสองไปสองกว่ากว่าป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อือหือ
อือฮึ
แรงอยู่แล้วเนาะประหยัดน้ำมันอีก
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็ได้เรื่องของรูปลักษณ์ความสวยงามด้วยเนาะ
ครับผม
อ๋อฮะ
อือฮึ
อืม
อืม
สุดท้ายเลยครับก่อนที่จะจบคลิป
ครับ
เราทำธุรกิจด้วยนะฮะ
ครับผม
อยากจะฝากแนะนำธุรกิจของตัวเองเผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับ
อืม
เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะฮะเราทำธุรกิจอะไรอยู่ครับ
ถ้ามาแถวนี้ก็แถวธรรมศาสตร์รังสิตผมขายวัสดุก่อสร้างอยู่
ครับ ครับ อืม
ครับ เป็นขายปลีก ถ้าใครมี
อ่าฮะ
งานก่อสร้างหรืออะไรก็ติดต่อได้ครับ
อ่าแนะนำชื่อร้านนิดนึงครับ
อือฮึ เป็นชื่อร้านวินัยค้าวัสดุก่อสร้าง
วินัยค้าวัสดุก่อสร้างอยู่แถวรังสิตนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ก็เป็นของน้องต๋องนะฮะ
ครับผม
อ่าฝากเบอร์ไว้นิดนึงครับเบอร์ของร้าน
อ่าเบอร์ ศูนย์หกสี่สองเก้าสี่
ครับ ครับ
สี่สี่สี่สอง
อืมสี่สี่อ่าโอเคครับ
ครับ ครับผม
เพื่อนๆคนไหนสนใจนะฮะอยากจะเป็นลูกค้าของต๋องติดต่อต๋องได้เลยเรื่องราคาเดี๋ยวต๋องดูให้
<chuckles> ได้ครับ ยินดีเลยครับ
นะครับผม ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ถือว่า ได้ชมรถสวยๆนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับในอนาคตถ้าต๋องปรับเปลี่ยนอะไรหรือว่ามีรถคันใหม่ที่แบบ
ได้ครับ อือฮึ
แต่งสวยก็อาจจะ
ได้ครับยินดีครับผม
เชิญน้องต๋องมา ถ่ายคลิปอีกนะครับ
ยินดีครับ
ครับวันนี้ขอบคุณต๋องมากนะครับที่ให้เกียรติมาถ่ายลงช่อง
ได้ครับ ได้ครับ
Drive by เต้ยนะครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับให้เพื่อนๆดูอีกทีนะนะครับ อืมวันนี้ไม่ได้ดูห้องเครื่องแล้วก็ไม่ได้ดูภายในนะครับห้องเครื่องน้องไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม เดิมๆนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Drive by เต้ยด้วยนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ